สบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อครับก็มีภารกิจนะครับในพานะครับแอนแฟมิลี่กับ ดาด้าครับมาที่ตลาดครับพี่น้องอำเภอวานอนมาซื้อถุงขยะเนี่ยซื้ออะไรหลายอย่างครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับน้องดาด้าสาวลูกครึ่งเฮา เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้พัดลม เพิ่นอยากได้พัดลมโอ้โหพี่น้องนะครับพัดลมนี่มาเป็นดงเลยพี่น้อง ปอตัว
เนาะแบบใบใหญ่อะดีเนาะลุงพันธุ์เนาะ
เอาแบบเลยดี
แบบสู้ไหว
เออ
เออเอาแบบ แบบจะได้แบบเลิกเอาแบบนั้นแหละ
อืม
เอาแบบราคาที่สู้ไหว
สีฟ้าสีชมพูกับสีเขียวสีไหนสวย
เออ เออ
ฮะ
เขียวเหนียวซับฟ้าสดใส
เออ
อืม
มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะดาดา รุ่นมินินี่รุ่นน้อยๆนี่ นี่แบบนี้ก็มีนี่
มันจะอยู่ได้สักกี่เดือน
หืม
นี่แหละ
จะอยู่กับเราตลอดไป
รุ่นนี้แหละที่นาเดียไปยืมของแอดมินน้อยมาอ๋อเหรอ
บ่โอ้
นั่นแหละที่ใช้อ้ยู่ก็ยืม
โอ แอดมินน้อย
เออ
ไซส์มินิขนาดนี้เหรอ
ยืมของแอดมินน้อยมาเออ
บ้านบ้านนี้อยากได้แบบไหมแม่นบ่
ไม่คือมันต้องคืนมินน้อย
ต้องคืนมินน้อยเพราะมินน้อยใส่มิขนาดมินน้อยใส่รุ่นนี้แม่นบ่เออบ้านนี้ถ้าเป็นดาด้านี่สี่สิบห้าสิบก็ต้องเอารุ่นใหญ่แล้วเฮ้ย
จ้า เออนี่แหละรุ่นนี้ละ
ไม่
เออสำนี้ก็พอดีนี่
กนาเดียไง
พอสู้ไหว
เออพอสู้ไหว
พอสู้ไหวเนาะ
เออโอ้สีชมพูอ่องต้องอีกต่างหากคักป่านหยังบานนี่
นั่นแหละว่าสีเขียวก็สวยนะ
เขียวเหนียวซับแล้ว
เออ โอ้ยสวยคือดาด้านั่นละ
เอาเหนียวซับดีกว่าไหมเนาะ
เออโอ้ที่บ้านคอยใช้สีเขียวหมดเลย
ว่าย คือลายใจแท้ยังโมฮอนาทีเปลี่ยนแล้ว
เอา
เอาแบบเลย
เอานี่แหละค่ะ
สี่เก้าเก้า
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหนเพิ่นบอกกัน
โอ้
เออ
แล้วตัดสินใจซื้อ
ซื้อแล้วเพราะว่าวันนี้วันพุธไงเราก็ใส่สีเขียว
<laughs> จ้า
ซื้อสีเขียวเลย
ไม่ลุงช่างลุงช่างมาซื้อที่ร้านนี้
ครับเคยมาดู
มาซื้อร้านนี้นะซื้อร้าน
เมื่อก่อนก็มาซื้ออัน
ใช่
ไอ้เครื่องปั่นของอัน
เออ
ปลาไทยบ้านนะปั่นพริกนะ
ใช่
มาซื้อร้านนี้เนาะ
เออซื้อร้านนี้
เออ
เพราะว่าร้านนี้
แล้วก็มา
มาร้านนี้ได้ครบทุกอย่างไหน
เออ
อ่ามีครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตู้หยอกตู้เย็นหม้อกับขอกกับข้าว
เหลือก็พาลุงช่างมาซื้อร้าน
เอ อ
พัดลมที่พี่บารีติดตั้งให้ที่ร้านที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ซื้อร้านนี้
ทางทางในมีหลายอย่าง
ก็ต้องขอบคุณลุงพันธุ์ที่
ว่า
พามาซื้อเพราะว่าเราไปดูแล้วร้านนั้นเราสู้ไม่ไหว
โอ้
ลุงพันธุ์
จ๋า
คอยว่าจะมาซื้อหม้อเหมือนกันนั่นน่ะ
ไปไปไปเบิ่งหม้อกันไปไปดูซะก่อนไป
ไม่ตอนตอนตอนนี้รู้สึกว่า
เออไปไปไปดูซะก่อนเออไปดูซะก่อนเฮาเฮาเบิ่งซื้อเพิ่นบ่ได้คิดตังค์เออเกิดเราเปลี่ยนใจเราซื้อเลยได้เห็นอะไร
ไปไปดูก่อนบอก
เลือกซื้อเลือก
สั่น เออมันบ่ฮอดแปดนาทีนี่นะไป
ได้เครื่องซัก
<laughs>
นี่ลุงพันธุ์
เออว่า
สนใจเครื่องซักผ้า
เอาเครื่องซักผ้าก็เอานี่นี่นี่
เพราะว่าที่ใช้อยู่มันมันน้อย
บ่มันน้อยเจ้าอยากได้ ราคาพอพอฟังประมาณไหนครับ เครื่องเครื่องเครื่องซักผ้านี่ราคาถูกสุดนี่เท่าไหร่ครับนี่
มันน้อย
นี่เลยดาดานี่สามพัน
โอ
เสียด้เสียดนี่
ย
เจ็ดโลครึ่งครับ
โอ้ยหายห่วงเลยนี่ดาดา
ระยะ เดี๋ยวเอาเอาใหญ่กว่านี้เพราะว่าไซส์รวมกันสามคนไง
โอ้ยเจ้าก็ซักเทื่อละตัวสองตัวนะหมาไม่ได้ซักรวมกันเทื่อละสามคนนะหมา
เอาแบบว่าซักอาทิตย์หนึ่งซักครั้งหนึ่งแบบว่ามันก็เยอะอยู่นะ
โอ้ได้เลยถ้างั้นก็ขยับขึ้นมา
เออ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้น เนี่ย
จ้ะ
รุ่นดำๆบ่
เพราะว่าเราใช้กันอยู่หลายคนเนาะเสือพาไปป้าไทยบ้านแม่ดานะเฮเออ
เอ อ โอ้หลายคนไปซักน้ำกัน โอ้
แม่แม่ดาซื้อไปรอบก่อน
โอ้เอาไปเอาไปไว้น้ำกับเจ้าบดีเจ้าว่าลุงพันธุ์สิได้ไปบริการน้ำได้นี่
อ๋อได้เลยค่ะลุงพันธุ์ได้เลย
โอ้ เยี่ยมเลย
เพราะว่ามันโอ้ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะเนาะ
โอ้ยมันพอแหงแล้วดาดาไอ้สำนี้ก็ใส่พอแหงแล้ว เอาอะไร
อันนี้ก็โอเค
เอาเพิ่นไปเบิ่งหม้อเขายังไม่ได้เบิ่งหม้อนะเบิ่งไป
ไปเบิ่งหม้อก็ไปเบิ่งหม้อก่อน
เออเพิ่นสิเอาหม้อน้อยหม้อใหญ่ปานไหน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บนี่ก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาพัดลมนั่นละ
นะ
ใส่ใส่เนาะหม้อเฮาอยู่ทางไหนเนาะ
นี่นี่หม้อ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 อยู่นี่
ฮะ โอ้โห
จะเอารุ่นไหนจะเอารุ่นไหนไม่ถามตัวเองว่าจะเอารุ่นไหน
หม้อไฟฟ้านี่บอกหม้อหุงข้าว
มีขนาดเล็กขนาดใหญ่
หม้อหุงข้าวอันนี้ก็
โอ้อันนี้
มีเครื่องใช้ไฟฟ้า
อันนี้
ครับผม
ระดับชาร์ปชาร์ป
เพียบเลยเนาะ
โอ้ตี
แต่พูดถึงเราก็อยากใช้รุ่นนี้นะ
อันนี้อันนี้คืออย่างอันนี้
เอออันนี้
เอาคือเป็นรูปทรงแบบนี้โอ
หม้อไฟฟ้า อ้าวอย่าบอกนะว่า
้
โอ้ย
ไปอะไรที่เจ้าเคยพูดนะ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาปลั๊กหม้อหุงข้าวมาเปลี่ยนเนาะมันไซส์ไม่ดีเมื่อเมื่อเช้านี้
เอ อ
อืม
หุงข้าวไม่สุก
แต่ว่าสนใจอันนี้น่ะ
เอากะ กะซื้อไปเลยปลั๊ก
ลุงพัน
เอาซื้อไปยันมันมาถือ
มันอ่ะ
ลุงพัน
มันคือการเบิร์ดก้นมันอ่ะเออ
แม่น
ลุงพันคอยสนใจไซส์นี้
อ๋อท่านก็เอาอันนึง
โอ้
เท่าไหร่นะ
รุ่นมาตรฐานนี่เนาะนี่
เออรุ่นมาตรฐาน
ทำบุญทำทานทำงานได้เลยนี่
ไฟมันใช้
ใช่เวลาเราเราทำ
เออ มี
เราเราทำข้าวมันไก่เจทำอะไรเราก็ใช้พวกรุ่นนี้ได้
โอ
อ๋อ
้
เออแต่เวลาเราทำอะไรเนี่ยคอยสนใจจริงนะหม้อเนี่ย
หม้อหุงข้าวใหญ่ สุดยอด
ครับผม
เอออันนี้ของ Panasonic
เออแจวเลยแจวเลย
Panasonic อันนี้ชาร์ป
ครับผม
จ้ะ Panasonic นะ
คือเคยเห็นรุ่นน้อยๆอยู่นะนี่นี่นี่รุ่นแบบนี้ก็ได้การนะนี่
ป้าแต่นั้นมันอยู่ผู้
อะเปาะอาเปะนี่
โอ
เดียวอันนั้นมันอยู่ผู้
้
โอ
เดียว
ยลุงพันธุ์กินคนเดียว
้เหมาะสำหรับคนโสดเนาะนี่เนาะอ
เอ
แม่
อคนโสดอยู่ทุ่งนาคนเดียวนี่
ืม ฮะ
เอาหน้าฮักแท้
เอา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 ไว้กินเป็นการส่วนส่วนตัวเนาะ
เอาแม่
อย่า
เอ
ลุงพันธุ์เอาแม่
ส่วนตัวเอาไม่ใช่ส่วนรวมบอก
อ เออเป็นเป็นเป็น <laughs> โอ
เจ้ากินส้ม
้เข่าท่า
กิน
นอกจากอันนี้แล้วยังมีอ๋ออันนี้อันนี้เป็นหยังอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เครื่องปิ้งขนมปัง
ฮะ
เครื่องปิ้งขนมปัง
เอาแล้วไม่ปิ้งมันอยู่ไหน
นะเอานี่ไงเวลาเราใส่ขนมปังในช่องนี้แล้วเราก็กดตรงนี้ปุ๊บแล้วพอมันมันเราต้องเสียบปลั๊กไฟก่อนนะ
เรียกปิ้งเลย โอ้ที่ โอ้เสียบปลั๊กไฟก่อน
เออแล้วก็เอาขนมปังใส่ปุ๊บ
ปิ้งข้างบนนี้บ่
ไม่นี่ใส่ไปในช่อง
เราเรา
อ๋
โอ
ใส่ไปในช่อง้แล้วก็กดตรงนี้ลงลึบแล้วพอเดี๋ยวมันจะเด้งเอง
อ
โอ
เอา
เออถ้ามันสุก
้ เรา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 ปิ้งปลาได้ไหม
ไม่ได้
บ่
ปิ้งปลาต้องใช้
นี่ลุงพันธุ์ลุง
โย
ใหม่
พันธุ์
อย่างอื่นไม่ปิ้งอันเดียวนี่ปิ้งทั้งปลาปิ้งทั้งขนมปังปิ้งไก่ได้ด้วย
อันนี้ปิ้งขนมปัง
อันนี้โอ้ไซส์อันนี้อย่างเดียวไม่ไม่ยังได้ได้ไม่ยัง
เออ โอ้โห <laughs> ไม่
นี่นี่นี่
อันนี้คืออะไร
ไม่ไม่ไม่
ไมโครโฟน
มักอะโล โอ
ไม่
้
เอาให้ลุงพันธุ์ไปร้องเพลง
ไหว ต้อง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 ให้ลุงช่างนะ
ตั้งแต่
เออเพราะว่าเอาอันนี้คืออย่างสานี่
ลุง ลุง ตั้งแต่ตัดผมมานี้ใส่แว่นไม่ลงล็อกเลยเหรอ
เอะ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 อันนี้อันนี้นี่นี่นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่
นี่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้
อันนี้คืออย่างเนาะพี่น้องนี่เครื่องอย่างพี่น้อง
นี่
โอ้เขาบ่เคยเห็นได้นี่ดาด้าอันนี้หม้อหุงข้าวมั้ง
หนีบกล้วยหรือเปล่า หนีบกล้วยหรือเปล่า
หม้อหุงข้าวหรือไม่หยังนี่
ไม่ใช่
นี่หม้ออะไร
แอนแอนมาดูซินี่เขาเรียกว่าอะไรเจ้าไทยพอรู้เรื่องนี่
อะไรอะไร
นี่นี่นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่
มีอะไรเนาะทรงคน
นี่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 หม้อหุงข้าวขนาดเล็กบ่หรือไม่หยังอันนี้
กล้วยหนีบกล้วยไหม
ฮะ
ฮะ
อันนี้เครื่องทำแซนด์วิช
อ้าว
โอ
นี่ไงเครื่องทำแซนด์วิช
้ บ่
เอ
โอ
อ
คอยใส่บ่เป็น้
ยเรานึกว่ากระเป๋าหิ้วนะอันนี้นะ
ใช่
เป็นดอกคอยนะ
โอ้นึกว่ากระเป๋าไฟฟ้ามันมีหูหิ้วนี่นะ
ถ้ามีไฟฟ้าอยู่นี่มันเสียบได้นะ
เออว่ามันมีหูหิ้วนึกว่ากระเป๋าไฟฟ้าระบบใหม่
เดี๋ยว อันนี้เจ้ารู้ไหมการเวลา
โอ้
การเวลาต้องดูเวลาทุกครั้ง
อ๋อ รู้อยู่กัน
เอางวดจะถึงนี่เก้า
เก้าอะไร
หนึ่งสองสามเหินนะ
มันออกจริงมาทำไงเนี่ย้
โอ ย เอาดาด้าข่อยอยากได้หัวใจนี่นะอันนี้เครื่องหยังนี่
ไม่รู้
พี่พี่เครื่องหยังไง เครื่องอะไรยังหัวใจนี่
เออ
เอออันนี้มันแอปเปิลนี่
เออ คือเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องอย่างโน
มันคือเครื่องอะไรคะเนี่ย
โอ้น่าจะเป็นเครื่องปล่อยโอโซนหรือว่าฟอกอากาศนะนี่
ลุงพันธุ์ ถ้าแว่นเจ้ามันมันมองไม่ดีแล้วนี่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 
โอ
นี่แว่นไฟตาแว่นไฟ้ตา
เอาเลยเลือกใหม่ได้เลย
แว่นอะไรเอ่ย
อันนี้ขามันไม่ลงแล้วนะเห็นไหมขามันค้างอยู่
บ่
เออ
โอ
โหขามันค้างต้องเยอะมีบนแน่
้ ฮะ
หันมาดูขามันค้างมันบ่ลงหรอก
โอ้คามันค้างผมแล้วก็เข้าล็อก
เออ
วันนี้
เลย
เออนี่เปลี่ยนใหม่ได้แล้ว
ลุงจ้างตัดทรงผมให้เลย
อืม
เปลี่ยนใหม่ได้แล้ว
ดูทรงผมนะ
โอ้นี่เขาเอื้อนแว่นตาบ่นี่
เอาแว่นตาแล้ว
โอ
เอ้ออ่ะโอเคเราไปนาทีแล้ว
โอ้สวยได้นี่สวยได้นี่
ไปไปไปเราไปนาทีแล้วไปไป
สนใจเครื่อง
แว่นตานี่อันจักบาทได้
ตังค์ยังเราได้จ่ายตังค์ยัง
ยังยังยังไปจ่ายตังค์สนใจ
เออโอเคสะ
ตาก็ตัดสินใจซื้อแล้วนะคะ
แล้วก็เราใช้เครื่องนะคะแม่ดา
ซื้อแล้ว อืม
ของน้อง
นี่ค่ะ
ข้าวแม่มือ ของการขึ้นของน้องนาเดียนะคะแล้วก็เราก็ใช้ด้วยกันทั้งเราอยู่ด้วยกันเนาะถือว่าเราจะได้
โอ้ อืม อ่ะโอเคนะสำหรับ
ดาด้าเครื่องเครื่อง
เครื่องใหญ่ๆนะคะ
นะคะเอฟ ซี
เครื่องเครื่องซักผ้านี่เฮาเฮาเอาไปนี่เฮาเฮาเฮ็ดจังไหน
หืม
เฮาบ่ได้ซักเลยบ่
ซัก
เขาเขาเขาซักให้เราเองบ่หรือจังได
บอส เออปั่นปั่นแล้วก็เอามาล้างเอา
โอ้นึกว่าไปเสียบปลั๊กแล้วเขาไปเอาจากราวตากผ้ามาซักให้เราเลยแล้วไปตากให้พร้อม
โอ้ยถ้าเขาเดินได้แบบนั้นก็ดีนะสิ
บ่โอ้ จ้า ไปไปไปซะเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมผลิตภัณฑ์มนต์อมโฮมซับทุกตัวนะครับบ่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มนะครับ ทีพี
อันนี้ test แล้วเขา test แล้ว
Coffee ที พีโกโก้ นะครับ
test แล้วอ่ะ
ครีมกันแดดนะครับสบู่
ดาด้าเร็วเร็วเร็วมาจาก test
Honey Soap เด้อ add ไลน์ ที พี Skin Official รวมไปถึงคอลลาเจนนำนะครับ
โอ้
ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง
เย็น
เอฟ ซี ที่เคารพ ไว้นะโอกาสนี้ด้วยเฮ้ยเป็นอะไรเมื่อกี้เป็นหยัง
เย็นทั่วโคโลกเหนือ
โอ้ อย่าบอกใครเชียวอืม
เย็นจริงๆไม่ได้เปิดเลย